เราเว้าบ่ได้
โอ้บักกึกเนาะเว้าบ่ได้บ่มีลูกบ่
อ๋อ
ลูก4คน
ถูกจับมาแล้ววะคือ
โอ้
อ่ะ อันนี้แม่นหยังนี่เฮือนครัวบ่หรือบ่เฮือน
นั่นอยู่นี่
อ้าวมีคนบ่อยู่ในอ่ะ
มีอยู่แค่ประตู
สบายดี ยอยง <laughs> มีคนอยู่บ่
ยอยง สบายดี
มีลูกมีเต้าอยู่บ่ลูกหลานไปใส่หมด เอาขนมมาฝากมาต้อน ขนมมาให้ ปันกันกินฮะ กินได้เนาะ <laughs>
อยู่คนเดียวบ่ เจ้าอยู่คนเดียวนี่อยู่คนเดียวนี่ อยู่คนเดียว อ๋อ
ฮะ
ยอยง ยอยง โอ้ปักบ่ได้บ่ โอ้
โอ้เราเว้าบ่ได้
โอ้บักกึกเนาะเว้าบ่ได้
บ่
โอ้
บ่เข้าใจเราอ่ะ
โอ้มีสี่คน อยู่นำกันสี่คน
โอ้
ไปเฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ดเวียก
อันนี้แปลมั่วนะอันนี้ก็แปลบ่เข้าใจ
มีลูกสี่คน แล้วทางนี้เด็กเป็นอะไรทางนี้
อันนี้เด็กไผนี่
ฮะ
มีคนอยู่บ่เนาะ
อยู่ไหน ไปบ่อื่นแล้ว
สบายดีแม่
บ่
เออ
ลมกันบ่เข้าใจ
เอาขนมมาฝากฮะ
เออ ปักบ่ได้เนาะปักบ่ได้เนาะ
ได้นี่
ได้แต่ภาษามือเนาะ
ให้ลูกให้หลานกินแม่
แม่คิดว่าบ่แม่นแต่ว่า
โอ
กินก่อน กิ้นได้
เนาะพอดีมาเจอครอบครัวเพิ่นนี้เนาะอยู่บ้านคิวแคมเนาะ บ้านคิวแคมเมืองเพียงเนาะเพิ่น ปักเจ้าก็ปักบ่ได้เนาะ
เป็นเฮือนใหม่ได้เนาะ
โอ้เป็นผู้เมียกันบ่ เป็นเมียเราเนาะโอ้มีลูกบ่ ลูก4คน โอ้ ไปเที่ยว โอ้
โอ้บัดลูกกับเจ้าก็สิเว้าเป็นบ่เนาะเพราะว่าพ่อแม่เป็นใบ้เป็น
นั่นอย่างว่าเนาะ
ปาก ก็จะเป็นใบ้มาเลยมีลูกสี่คนบ่เฮาก็บ่เข้าใจกันเราเฮ็ดแบบนี้มีทั้งหมดสี่คนบ่หรือว่าลูกสี่คนก็
มีลูก
บ่แน่ใจคือกัน เออนี่
เออ
สิเว้าในใดๆเฮาก็บ่เก่งภาษานี่ภาษาใบ้
แม่น ภาษาลาวเว้าเข้าใจอยู่เนาะ เข้าใจเนาะ อ๋อ <laughs> กินข้าวนำ โอ้ส่วนห้องกินข้าวนำ
ส่วนเฮากินข้าวนำ
ได้แล้ว ได้แล้วเมื่อมาลิ้นนำซื่อๆมื้อนี้เนาะมาเลาะบ้านมื้อหน้าเราสิพามาลิ้นมา เด้อ โอ้ปักบ่ได้เป็นใบทั้งซองเลยเนาะปักกึกเนาะ แต่หูฟังเข้าใจอยู่เนาะฟังเนาะ โอ้
แต่เขาไปเที่ยวเฮือนในเฮือนได้บ่
เขาไปในเฮือนได้บ่ ได้บ่
<laughs>
ไป พาไปในเฮือนเด้พาไปในเฮือนเด้ เจ้า เขาไปเบิ่งเฮือนอันเพิ่นนี่เนาะ เป็นเฮาก็บ่ได้ มาเจอเพิ่นเนาะโอ้บ่ฮู้ว่าเพิ่นนั่นอยู่นี่เด้
เจ้าอยู่นำกันเลย สบายดี เจ้าเว้าได้บ่ เว้าภาษาลาวได้อยู่บ่ โอ้
สบายดี
เป็นคือกันหมดเลย โอ้ไม่อย่างไร โอ้เราเอาให้เบิ่งใส่เบิ่งด้วย
ลูกโอ้
เอารูปลูกให้เบิ่งบ่ ลูกสาว ไปเอาผัวแล้ว
คือจับมาแล้ววะคือจับใส่แค้นบ่
อืม
ไป จับแค้นไปเอาพัวหรือว่าจับแค้นอะไร
เขาหน้าเขาหรือความหมายเขามาลักเอาบ่เรื่องใด โอ้เรามีลูกกันสองคนทั้งหมดมีสี่คนความหมายของเจ้าก็คือบวกพ่อแม่เป็นสี่ในลูกชายคนหนึ่ง ลูกชายคนหนึ่งลูกสาวคนหนึ่งเป็นสอง
อันนี้มันเจ้าบ่นี่
อันนี้ เออ
งามเนาะ
อืม เพิ่นเอารูปไม้เบิ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นรูปอันครอบครัวเขาเจ้าแล้วบัดนี้หน้าเฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าเพราะว่าเฮาบ่มีไกด์เนาะ
แม่น
บ่มีไกด์มานำ
บ่ฮู้ภาษาเนาะ
ก็เลยบ่เข้าใจ โอ้
อันนี้เป็น
เพิ่น
เฮือนของเพิ่น
ใส่มีหมักเพชรเป็นนัวกินอยู่ เข้าเรือซองกระสอบ ความหมายคือเข้าเราเรือซองกระสอบเอาเงินมีเงิน50,000เสียเอาให้อันพ่อแม่เพิ่นเนาะ เอาอันนี้ไปซื้อบักเพชรเป็นนัวนี่ฮะนี่
เอาให้เด้อ
ให้เจ้า
เอาไว้ซื้อหมากเผ็ดเป็นนัวไว้ซื้อเกลือกินเนาะ ช่วยเหลือได้ส่ำใดก็ไปส่ำนั้นเฮาก็เซา ช่วยเหลือได้เท่าที่กำลังที่เฮาเฮ็ดได้
แม่นแม่นแม่น
ไปเดี๋ยวเฮาก็สิไปต่อบัดนี้เนาะ
แม่นแม่นเด้อเดี๋ยวยงส่งเสียเด้อ เดี๋ยวยงส่ง
<laughs> ไป บ่เข้าใจเลยเฮา
ก็พยายามอยากฮู้อยู่เนาะแต่บ่เข้าใจความหมายเนาะ
ก็คือผู้ใดที่เบิ่งเนาะน่าจะมีคนฮู้แหละ FC ที่เบิ่งนี่
คนใดที่ฮู้ที่คนใดที่เข้าใจ
แปล
คอมเมนต์บอกพวกเฮาแน่เนาะ คอมเมนต์บอกพวกเฮาแน่เฮาจังสิได้อัน
เข้าใจ
เข้าใจทึกแล้วก็เข้าใจความหมายของเขาเจ้าเขาเจ้าหมายถึงหยังแล้วก็สื่อสารถึงหยังบอกหยังเว้าหยังเฮาจังสิได้มาตื้มหรือว่ามาใหม่มีโอกาสเนาะ เราน่าสิตามหาลูกเรามั้งว่าอะไรเนาะ ลูกละรูปนี้ถ่ายน่าสิถ่ายตั้งแต่โดดแล้วแหละ
แม่น
รูปนี้ถ่ายตั้งแต่โดดแล้วรูปนี้
สมัยตะกี้เนาะ ยังเป็นนุ่มอยู่ตอนนี้นะ ตอนนี้ยังย่อยงอยู่
อืม
โอเคเนาะ
ไป
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาลิ้นน้ำเมอเด้อ เดี๋ยวยง
ไม่ได้
เด็กน้อยหลายๆเอาเด็กน้อยหลายๆซ้ำนี้หลายๆ เอาเดี๋ยวยงส่งเชียร์เด้อโชคดีปีใหม่เด้ออยู่ดีมีแฮง
ไปฮะ บ๊ายบายไป เฮาไปนี่
โอเคท่านผู้ชมเนาะคือว่าเบาคิงเบาเพิ่นแล้วก็น้องฟาร์มมา บ่ได้ตั้งใจมาบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะมีแบบนี้เนาะ ก็เป็นครอบครัวที่เป็นยักษ์ว่า
เป็นใบหมดสองเลย
ใบหมดสอง
ทั้งผัวเมียเลยแต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าลูกเพิ่นเป็นอะไรมาได้ไดเว้าได้บ่หรือเว้าบ่ได้บ่แต่ว่าเฮามันแบบว่า บ่เจอเนาะเฮาก็บ่เข้าใจ
เราคนแถวนี้เฮาก็บ่ได้บ่เขาเจ้าบ่อยู่เนาะสอบถามก็บ่ฮู้ก็ชื่อว่าเป็นครอบครัวอนาถานี่ เป็นใบทั้งสองเด้เนาะ
แม่นล่ะ เดี๋ยวเฮาลองไปถามผู้เฒ่านั้นลองเบิ่งแล้วน่าจะฮู้
แม่นๆๆเนาะแต่
กำลังกินข้าวนัวหม้อเนาะ
น้ำหม้ออ่ะ
เขาเจ้าสิเว้าลาวบ่ค่อยได้เนาะเพราะว่าเขาเจ้าเป็นคนเก่า
ฮู้ภาษาลาวบ่
เดี๋ยวโอ้นี่ก็เป็นใบ
โอ้
เราเป็นใบ เราว่าบ่ได้
ปักบ่ได้ โอ้ จะเป็นลูกคันบ่ โอ้สิแม่น
โอ้ ไปเข้าไป
เดี๋ยวเข้าไปได้เด้อ เว้าในเข้าใจอยู่เนาะเข้าใจอยู่เนาะ อยู่จักคน
不一
อยู่จักคน ผู้เดียว
แม่我
โอ้
อ่ะขนม
เนาะ มีลูกบ่ ลูกมีบ่อยู่ใส่ลูก ลูกอยู่ใส่
我见了
เอาขนมไหมลูกน่ะ มีลูกบ่
我见
อยู่ผู้เดียว โอ
โอ้นี่เลยนี่นอนอยู่
้
โอ้น้องผู้น้อยนอนอยู่เลย เอาอีกก่อน
โอ้
เด็กลูกสาวนอนอยู่ในอะไร
มันนอนเนาะ
บ่
บ่เป็นหยังเบอร์เอา
เบื่อว่ามันเนี่ย โอ้
อันเด็กลูกสาวเพิ่นนอนอยู่ใน ลูกของเราบ่ฮู้ว่าลูกเราเว้าได้หรือบ่เนาะเพราะว่าเราก็เว้าบ่ได้เด้
ลูกสาวเว้าได้บ่เว้าได้ ผัวเด้
哎，怎么了？
จิบ่
嗯，怎么？我一来呢？
อยู่คนเดียว โอ้
อยู่คนเดียวผม
ความจริงเราเว้าก็ฟังออกหน่อยหนึง
เออเว้าได้อยู่
เราว่าบ่มีเราอยู่ผู้เดียว
嗯，对。
เข้าใจหน่อยหนึงอันนี้
เข้าใจหน่อยเดียว
อ่ะ เราว่าจิมั่วย่อยเรื่องเราเว้านั่นบ่มีอยู่ผู้เดียวเรา
เนาะ เนาะ
เออ
ประมาณนี้
ภาษามงเนาะ จีมั่วยอยีลัง
เราเอายังไงเอาบ่
อาชี โอ
อ๋ออันนี้รูปลาวนี่
้ ลงเก้ายงเก้าเนาะ
โอ้งามงาม <laughs> อันเพิ่นรูปเพิ่นใส่สุดมงกินเจียงเด้
เออ
งานเทศกาลกินเจียงของปีใหม่มงก็เจ้าสิใส่เฉพาะเป็นมืองานได้สุดมงเนี่ย มีงานมีเวกมีงานกินดองบ่รู้ว่ากินเจียงนอกไปเจ้าก็เจ้าจังสิไป
โอ้ อยู่ถึงภูพี่เนาะอยู่ถึงภูพี่ตักน้ำเนาะได้แล้วบ่เนี่ย
โอ้แนมเห็นวิวทิวทัศน์ คักขนาดเลย
เห็นตัวบ้านหมดเลยเนาะ
ทิวทัศน์ของเราบ้านเรา
แต่ว่าสิยักยุ่งยากเรื่องน้ำนี่
แม่นแหละยุ่งยากเรื่องน้ำ
สิตักน้ำมานี่ก็ ใครมีน้ำลิ้นก็
โอ้เขาเจ้าอยู่แบบว่าบ่มีหัวห้าวข้าวจอดเลยได้บ่ได้มีเขตแดนเขตดอนเลยได้
ต้นไม้บ่ไม้น่ะ
อยู่แบบรวมกันเลยแบบดั้งเดิมเลยเนาะ เด้ อยู่แบบนี้เลย โอ้โยยองส่งเสียบ่ดังๆซะละ
อยู่คนเดียวกับลูก พวกบ่อยู่พวกไปสวนไปให้
怎么了呢？
เดี๋ยวค่อยสิเฮ็ดภาษาไปให้เรา
你吐没吐了牌？
สร้างเฮ็ดบ่
เดี๋ยว
嗯，ไม่ใช่เนาะอ๋อ
รู้เจเนาะอ้อแต่ว่าเฮือนนี้มีซองแล้วนะ
เอ อ
ว่า
ลูเจีย
ก็ตุจีเน่ก็ตุจีก็จิมั่วจีเหรอ
嗯，怎么就
อ๋อเราบ่มีผัว
เออบ่มีผัว้
โอ บ่มีผัว
อันนี้นี่ลูกลาวบ่ถามด้วย
ต่อยอก็ตุไม่หยอเหรอก็ตุชายเหรอ
他国度，
อ๋อก็ตุ
来自度。
แม่นลูกสาวเรา
ลูกสาวลาว
มีผู้เดียว
เออมีลูกแต่ว่าบ่มีผัวเนาะ
น่าจะประมาณนั้นเพราะเราบอกว่าเรา
อืม
เออ
บ่มี
เราเป็นใบ้เด้เบิ่งเราก็ยังแต่งหน้าแต่งตาอยู่เลยเขียนคิ้วเขียนข้างอยู่
โอ้แต่เราก็ยังเว้าได้เด้
เราเว้าได้
เราเว้าได้แต่บ่ชัดเจน
เว้าได้
เออเว้าแบบบ่ชัดเจนอยากติดอ้างเขาเป็นภาษาลาวเฮากันเนาะแต่ว่าเข้าใจหมดเนาะภาษาม้ง
เออ โอ้
อืม
โอเคเนาะ
ถ่ายบ่ <laughs> บ่ได้
ครับ ไปเฮาก็สิเตรียมตัวกลับแล้วบัดนี้
อ่ากลับกลับ
ไปเฮา
กลับก่อนเด้อ
บ่แม่นกลมยังได้ยืนบ่ได้
กลับก่อนเด้อ มื้อหน้าสิมาลิ้นนำเมอเด้อ
嗯，
ไปกลับก่อนเด้อ
เจอื้อหมัว
我记得你娘他嘞，
บ่ได้มา
เจอื้อหมัวอื้อหมัวเจีย อื้อหมัวเจียไป
ไป ไป
我记得
บายบาย
ว่ากลับ
เด้อ
那边啊，
ก่อนเด้อบ่ พี่ออกพี่
เด้อ
ออกทางนี้
เอางี้นะ
嗯
เด็กก้มมาได้ไอ้คิง
โยโยงโยโยง
เออ
โอ้
อะไร
เราก็ยังขึ้นมาเลย
เอาเลย
เออ
嗯，
อันนี้มันเอื้อยบ่
那样，那
เออน้องอันนี้น้องสาวลาวแล้วบ่
น้องสาว
嗯。
น้องสาว
ความหมาย
เราเป็นคนที่หนึ่งอันนี้เป็นคนที่สองเราเห็น
เออ
น่าจะแบบนั้นแมันบ่
แม่นแล้วแหละ
เพราะว่านิวโปจะนับถือเป็นอันดับหนึ่งเด้ น่าจะประมาณนั้นล่ะ
ถ้าเราพอเราก็ตามขึ้นมาแล้วบัดนี้เขาก็สิเมื่อ ไปเมื่อก่อน
โอเคท่านผู้ชม
ไปขอย่างเลย
ตากล้องตะลุดลง
ตากล้องระมัดระวังเด้อถนนหนทางลำบาก มันสั้น
哎呀，
มาเที่ยวมาเล่น
嗯
สบายดี
สบายดี
โยม
嗯嗯，
อันครอบครัวนั่นสองคนกับครอบครัวนี้ก็เจ้าเป็นพี่น้องกันกัน
โมแมน
บ่แม่นบ่
อืมจังหวัดลิ้นนำกันเนี่ย
ก็เจ้าว่าบ่ได้เนาะ
อืม
เรามีลูกบ่ลูกเล่าไปใส่ เนอะ
ลูกเราเอาพัวแล้ว
ลูกละ ลูกเราเอาผัว
โอ้ไปอยู่นำผัว
เรา
เอาพัวผู้หนึ่งเรา
มีสองคนแม่นบ่
อืมผู้หนึ่งไปลิ้นเนี่ย
ผู้หนึ่งผู้ชายเนาะ
อืม
โอ้คนที่อยู่นำเขาเจ้าคู่มือนี่แหละเป็นลูกชาย
อืม
เขาเจ้าตั้งเป็นปักกึกตะกิกีหุ่นวะ
เออ
แม่นน่ะ
โอ้ลูกเล่ากับเกือกนะบอกเลยว่าลูกเล่าเว้าได้
ลูกผู้ชายบ่ได้โอ้
ผู้หญิงว่าบ่ได้
เออผู้หญิงหันเป็นใบแต่ว่าเอาผัวแล้ว
บ่ได้บักได้
เออ
ปักบ่ได้ก็มีแต่ผู้นี้นี่แหละเมียเรานี่แหละ
อืม
อืม
พ่อกับแม่นี่แม่ปักบ่ได้นะ
อืม
ลูกได้เว้าได้หมดบ่ลูกฮะ
อืมลูกบ่ได้หมด
เออยังดีอยู่
โอ้
ถือว่าดีอยู่ลูกเว้าได้ หาขนมพ่อ ฮะ
เอาขอบใจแล้วไร
โดย
อืม
อันนั้นมันทุก
อืม
อันนี้ขยะอันนี้มาเขาคอขึ้นอันนี้
เออเออ อืมบ่เป็นหยังละ
อ่ะเดี๋ยวยงเด้อ
เออลอง
ไปยอยงยอยง
เดี๋ยวยงสูงเสีย
อืมอืมลองเสีย
ยอยงส่งเสียมีโอกาสสิมาเล่นน้ำใหม่เด้อโดย
เออเอาเลย
เจ้าเจ้าเจ้า
เอา มีหลายๆคนอยากอันมาเที่ยวชมอยากมาสัมภาษณ์เด้ Bao King นะ หลายๆคนก็อิจฉาเฮาที่เฮาได้มาพบปะแล้วก็พูดคุยกับชาวบ้านชนเผ่าม้งแบบนี้นี่มันหายาก หลายๆคนก็อยากมาเห็นด้วยตนเองเนาะ ถือว่าโชคดีแล้วเฮา
ที่จริงนี่ ชนเผ่าม้งอิวเมียนเนี่ยเขาเจ้าเป็นคนอัธยาศัยดีมนุษยสัมพันธ์ดี
แม่นอัธยาศัยดี
การเว้าการว่าการ
บ่มีพิษมีภัย
พัวพันสังคมแม่น เป็นคนแบบ
ใส่ซื่อ
แม่นใส่ซื่อ
ใส่ซื่อบริสุทธิ์
ถ่ายก่อน เพิ่นถ่ายให้ค่อยก่อน ย่านละได้10 นาทีก็ปิดแหละเพราะว่าบ่ค่อยได้ถ่ายนะ
เดี๋ยวพอเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อ มาลิ้นทำไมมื้อนั้นน่ะ
ย่างลงไปเด้ เจ้าสิถ่าย
ว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นี่เดี๋ยว เฮาสิจบส่ำนี้ก่อนเนาะ
โดย
จบส่ำนี้เฮาสิเดินทางต่อเราเป็นอะไรเรา
ติดตามตอนต่อไป
ฝากทุกคนติดตามตอนต่อไปทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาจะมาหาเพิ่นใหม่หรือว่าแนวใดก็ฝากทุกคนติดตามเนาะ โอเค
สบายดี
สบายดี
สบายดีบ๊ายบาย